เปิดกล้องละครโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องรักต้องอุ้มเป็นวันแรกผู้จัดละครนกจริยาแอนโฟเน่ก็เจอบทหนัก มีน้องเทรวัยห้าเดือนมาร่วมเข้าฉากเปิดตัวเรื่อง กับฉากที่นางเอกแมทภีรนีย์เก็บเด็กมาเลี้ยงในห้องเพื่อนสนิทนักบินหนุ่มเกตวรินทร์โดยไม่บอกกล่าวกันก่อนทำให้มาขัดจังหวะหนุ่มเกรทสวีทหวานกับสาวในห้องทำให้การถ่ายทำในวันแรกล่าช้าไป เพราะผู้จัดและนักแสดงต้องปรับตัวเข้ากับเด็กแถมหนุ่มเกรทเองก็ยังบอกอีกว่ายังไม่ชินกับบทบาท และห่างกับการเข้าบทกับสาวแมทมานาน เช่นเดียวกับนางเอกแมทที่ไม่ชินกับการเลี้ยงเด็กค่ะ
กับแมทเนี่ยไม่ไม่เจอมานานแล้วก็อย่างอย่างผมก็เว้นว่างจากการถ่ายละครมาประมาณสองสามเดือนก็เรียกว่าวันนี้ก็มามาเคาะเคาะอยู่เหมือนกัน หลังจากที่ไม่ได้เข้าฉากด้วยกันมาหลายปี ก็โอเค คิดว่าการต่อต่อล้อต่อเถียงของแมทยังคงคุณภาพสุดยอดเหมือนเดิมครับ
โอ้ยหนักค่ะหนักแล้วแล้วเมื่อเช้าคือมันต้องถือของสัมภาระนู่นนี่นั่นอีกมือนึงแล้วอีกมือนึงก็อุ้มน้องโอ้ยเพิ่ง
แล้วก็ไปบอกแล้วมีการบอกให้น้องไปลดน้ำหนัก
เพิ่งรู้ว่าแบบเพิ่งรู้ว่าหนักหนาสาหัสอยู่การเป็นแม่
เป็นครั้งแรกค่ะที่ที่ต้องเอาเด็กอ่อนขนาดนี้มาถ่ายแล้วก็แถมยังเป็นนักแสดงหลักของเรื่องด้วย ซึ่งเราก็จะต้องแบบประชุมกันให้ดีในแง่ของความอันตรายหรือไม่อันตรายกับเด็ก แต่ว่าภาพต้องสมจริงในการเกิดขึ้นในแง่ที่พระเอกนางเอกเขาไม่ใช่ไม่ใช่พ่อแม่ ต้องดูอารมณ์เบบีด้วยนะบางทีเขาก็จะหลับแล้วล่ะฉันไม่เล่น <laughs> ฉันจะหลับอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็ต้องเรียนรู้ขั้นตอนไปในการทำงานพร้อมๆกัน
ติดตามลุ้นกับบทบาทของเกตและแมทที่ต้องมาเลี้ยงเด็กกันวุ่นวายสนุกสนานตลอดทั้งเรื่อง ในละครรักต้องอุ้มทางช่องสามค่ะ จุฑาทิพย์ภักดีกุล รายงาน